สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ เป็นวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ หมู่บ้านแฮปปี้เพชรพาร์คนะครับถนนเจ้าขุนทหารเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครนะครับผมก็อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับผม อันนี้ก็ถนนใหญ่นะครับผม ซึ่งน้ำระดับน้ำในทางหมู่บ้านสูงมากเลยนะครับนี่ นะครับนี่เลย ต้องเดินผ่านน้ำเข้าไปนะครับผม รถเก๋งนะครับไม่สามารถเอาเข้ามาจอดได้เลยต้องจอดไว้ตรงข้ามหมู่บ้านเลยนะครับผม ไม่งั้นน้ำท่วมดับแน่นอนครับผม อยู่นะครับตอนนี้ก็คือระดับน้ำอยู่ที่ อ่าครึ่งหน้าแข้งแล้วนะครับผม ตัวดาวดินเองนะครับเนี่ยดูนะครับนี่ครึ่งแข้งแล้วครับนี่ โอ้ระดับน้ำสูงมากเลยนะครับผมนี่ นี่สูงกันไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวดาวดินเองก็ต้องจอดรถไปด้านหน้าบ้านนะครับผมเข้าไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับค่ำคืนวันนี้เนาะ ก็ โหครึ่งหน้าแข้งนะครับถือว่าหน้าแข้งค่อนข้างสูงเลยนะครับผม ไม่ใช่นั้นนะครับผม ฝนตกตั้งแต่ช่วงนะครับสามทุ่มนะครับยี่สิบสามนาฬิกา ที่อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมเวลาสามทุ่มนะครับที่ผ่านมาตกหนักตกแรงนะครับผมตกนานนะครับผม อย่างที่ทุกท่านได้รับชมนี้เลยนะครับผม ก็ทำให้ระดับน้ำนะครับ ในหมู่บ้านแฮปปี้เพชรพาร์คนะครับถนนเจ้าขุนทหารเขตลาดกระบังนะครับก็ระบายไม่ทันนะครับ ระยะทางก็ประมาณนะครับ หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ออกจากหมู่บ้านเข้ามาในถึง ซอยแยกนี้นะครับผมประมาณหนึ่งกิโลเมตร แต่ว่าที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็อยู่ที่ ระยะทางก็ประมาณ สามกิโลเมตรได้นะครับผมจากปากทางที่ ดาวดินจอดรถไว้นู่นนะครับผมฝั่งนั้นนะครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะค่อยๆเดินไปนะครับผม ดาวดินเชื่อว่านะครับหลายๆพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะก็คงจะเป็น น้ำรอการระบายนี่นะครับน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ระดับน้ำก็ ถือว่าสูงนะครับผมครึ่งแข้งเลยนะครับ บางจุดที่ เกือบถึงหัวเข่าเลยนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ยังตกมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม เชื่อว่าค่ำคืนนี้ยัง คงจะต้องมีการท่วมอีก หลายๆพื้นที่นะครับของกรุงเทพมหานครแล้วก็ ปริมณฑลนะครับผม ดาวดินก็จะเดินทางนะครับผม กลับเข้าสู่บ้าน เป็นนู่นนะครับนี่นี่ครับถือว่าสูงมากเลยนะครับครึ่งแข้งนะครับผม เกือบท่วมหัวหัวเข่าแล้วนะครับผม ดาวดินอยู่ที่นะครับหมู่บ้านแฮปปี้เพชรพาร์คนะครับถนนเจ้าขุนทหารเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครก็ รวมเป็นเกือบสองปีแล้วนะครับยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมนี่ครับ นี่ขนาดเข้ามาในหมู่บ้านนะครับตรงแยกแรกของหมู่บ้านก็ นี่ครับน้ำท่วมเลยนะครับนี่ ท่วมสูงมากเลยนะครับผม ฝั่งนั้นก็ท่วมโอ้โห เราก็คงไม่รู้ว่าจะ ระบายออกตอนไหนนะครับหมดหมดทันนะครับผม อาจจะเป็นค่ำคืนนี้อาจจะต้องหมดนะครับผม
เบบีนั่นแต่บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม นี่
พรุ่งนี้ขยันเนี่ย
ตอนนี้เข้ามาในซอยกลางหมู่บ้านนะครับผมก็ ระดับน้ำก็ยังท่วมสูงอยู่นะครับผม ขยงขยะนี่ ไม่ต้องพูดถึงนะรถยนต์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นะครับ ท่วมกันทั่วหน้าเลยนะครับผม โอ้โห ก็ ค่อยๆเดินทางไปนะครับแต่ว่าพอเข้ามา ผ่านแยกแรกของหมู่บ้านก็ ระดับน้ำก็ค่อนข้างที่จะ ลดต่ำลงแล้วนะครับผมไม่ได้สูงมากนะครับผมถ้าเทียบกับด้านหน้าจะสูงมากเลยนะครับ ที่เราข้ามมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผม สูงมากเลยนะครับ
เมื่อกี้เรารีบออกมา
ปรากฏการณ์นะครับน้ำท่วมหมู่บ้านในครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่อาณาจักรดาวดินกันที่ผมเป็นยังไงบ้างน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ เมื่อผ่านแยกสองเข้ามานะครับผมก็ระดับน้ำก็จะเริ่มน้อยลงนะครับประมาณตะตุ่มนะครับผมเพราะว่าช่วงท้ายหมู่บ้านนะครับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมของเราก็ ค่อนข้างสูงนะครับผมนี่ครับก็เห็นพื้นถนนแล้วนะครับนี่ ก็ข้างหลังหมู่บ้านก็สูงๆนะครับ ส่วน ข้างหน้าเมื่อมาสักครู่นี้ก็นะครับเต็มหมดเลยนะครับผม ระดับน้ำนั้นสูงมากนะครับผม การเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับ
บีบีดูหมาด้วย
ซึ่ง ก็เราก็กำลังเดินทางไปอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับพอผ่านซอยสองมาก็น้ำแห้งแล้วนะครับผมระดับน้ำก็แห้งแล้วนะครับนี่ถนนก็ไม่ได้มีแล้วครับเพราะว่า ช่วงท้ายหมู่บ้านก็ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมมันก็ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับก็ค่อนข้างสูงนะครับผม
น้ำท่วมอีกแล้วต้นตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงตื้นอีกตัวหนึ่งครับ ก็ทำให้น้ำท่วมได้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่า พอถึง อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะน้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับผม อันนี้กำลังมุ่งหน้าไป แยกที่สามนะครับผม แยกที่สามก็ไม่ระดับน้ำไม่ได้สูงนะครับ
น้ำตรงนี้ดูสะอาดเนาะ
เนื้อน้ำซึ่งเอาไปดูก็สะอาดสะอาดนะครับน้ำตรงนี้เพราะมัน ไม่ค่อยได้มีอะไรนะครับต้องเดิน ก็ต้องอยู่กลางถนนหน่อยนะครับผมว่า จะได้ ป้องกันการตกหลุมของ ท่อบำบัดท่อระบายน้ำนะครับหรือว่า ตามหลุมตามบ่อชนต้นมงต้นไม้หรือว่าสิงสาราสัตว์นะครับก็จะได้ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งเราก็เดินกลางถนนเลยนะครับผมแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับดูรถดูอะไรด้วยนะครับผม พอมาแยกที่สามตรงนี้นะครับผมก็ ก็ไม่มีนะครับผมก็ ระดับน้ำก็อยู่ประมาณ สูงกว่าตะตุ่มนิดหน่อยนะครับผมนี่ สูงกว่าตะตุ่มนิดหน่อยไม่ได้ อะไรเยอะนะครับ ต้องเดินออกมานี่นะ นี่นะครับตรงแยกตรงนี้ก็ นะครับระดับน้ำก็ โอ้คาดว่าอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็คงระดับน้ำน่าจะสูงใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ เพราะดูแล้วนะครับตรงนี้เริ่ม
หมดแล้วน้ำท่วมค่ะหน้าบ้าน
เออ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าถนน ด้านหน้านะครับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เสียงอึ่งอ่างนะครับผมก็ กบเขียดก็ร้องกันระงึมเลยครับผม โอ้นี่นะครับผม กำลังมุ่งหน้าสู่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมครับ อันนี้ก็อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็จะถึงอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมแล้วนะครับผม ระดับน้ำก็นั้น ก็ยังสูงอยู่เหมือนกันนะครับผม อยู่ประมาณ ตาตุ่มนะครับผม ระดับน้ำเหมือนจะไหลไป ด้าน ท้ายๆนะครับผม อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็ ระดับน้ำถนนหน้าบ้านก็ ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มมาสูงแล้วครับนี่ ตอนนี้ น้ำเริ่ม ท่วมประมาณหน้าแข้งแล้วนะครับผม อ๋อไม่ธรรมดาเลยนะครับผมระดับ ฝนตกครั้งนี้นะครับผม นะครับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมของเรานะครับผมก็ น้ำก็ ท่วมเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ก็นี่นะครับผม อันนี้ด้านหน้าอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมจะสังเกตเห็นว่านะครับผมระดับน้ำนั้น สูงอยู่เหมือนกันนะครับผมเออ ไม่ระดับ ข้างสูงในระดับหนึ่งนะครับผมส่วนท้ายหมู่บ้านนั้นก็ไม่ต้องมองกันเลยนะครับผม ท่วมแน่นอนนะครับผมนี่นะครับท้ายหมู่บ้านนะครับท้ายอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับสูงมากเลยนะครับ ก็ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมก็นะครับระดับน้ำก็ ดีหน่อยนะครับทำไว้ค่อนข้างสูงนะครับก็ มาถึงครึ่งประมาณนะครับ ท่วมฟุตบาทนิดหน่อยนะครับผมอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมของเรานะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาไปดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ แน่นอนครับระดับน้ำไม่ท่วมครับ ดูจาก นี้ก็พอรู้นะครับ ผมว่า ส่วนด้านหน้าอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนั้นชัดเจนเลยนะครับนี่ ระดับน้ำก็อย่างที่ท่านได้เห็นได้เลยนะครับ นี่เมื่อรถผ่านมาสักครู่นะครับนี่ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ ก็ท่วมอย่างนี้เลยนะครับ น้ำท่วมอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมไหมนะครับผมก็มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตกแรงมากนะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ว่าอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ โอ้นะครับ ก็น้องหอยเชอรี่ก็ยัง อยู่ที่สบายดีนะครับ ผมก็นี่นะครับ เนื่องจากดาวดินทำระบบน้ำล้นไว้นะครับ ถ้ามันตกแรงมากมันก็จะล้นออกไปนะครับ ผมก็ข้อดีของเรา การทำระบบน้ำล้นนะครับ ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับโดยดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ